ทุกคน เฮ็ดหยังพะยดอน
บ่มบักม่วง บ่มบักม่วงไว้ถ้ากิน
เขาเอาจมน้ำไปเฮ็ดอีหยัง
อ๋อเช็กเบิ่งก่อนว่าเดี๋ยวมันแก่บ่แก่ต้องเช็กจั่งซี้ให้มันจมใส่ว่ามันแก่
เออ อันลอยๆเอาออกใช่ไหม
เอออันไหนลอยลอยเราเอาออก
นี่เด้อจ้า วิธีการบุกมองไปบ่ม
นี่ครับจมเอาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
คัดแยกมะม่วงโดยใช้น้ำ
อืมเอาแช่ไว้จั่งซี้ล่ะ
นี่ อันนี้คืออ่อนแม่นบ่ลอยๆขึ้นนี่
บ่ ได้อยู่
ทำไมมันลอย
ก็ล้างไปนำจั่งซี้ล่ะก็ล้างเปียกเวลาเขาขายเขาเฮ็ดจั่งซี้เดะ
เอาไปเบิดเลยตินี่
อืม ล้างแล้วก็ผึ่งแก่อยู่ ผึ่ง ผึ่งไว้จั่งซี้ล่ะ ให้สะเด็ดน้ำ งามเลย ของลูกหลอกเดะนี่
อืม
แก่ล่ะมันเหลืองแล้ว จั่งซี้ ล้างเอาให้ดีเฮ็ดขาย ล้างก่อน ต้องล้างมันจั่งงาม แต่ที่จริงเฮ็ดกิน
นั่งได้ไหม เออ เออ
ปิดน้ำนะ
น้ำล้นแล้วทุกคนปิดน้ำก่อน
ล้างออกเดี๋ยว
ล้างแล้วแป้งไหนบ่นี่
ผึ่งแดดไว้สิผึ่งลมผึ่งอะไรมันสะเด็ด จั่งบ่นั่น
เราก็ไปจับมื้อนั้นใส่ลัง
อืม ตามขั้นตอน ถือมันหล่นตัวนี้ไหมบวม
ป่ะ เราก็ล้างไว้อย่างนี้เนาะ
อืม
มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะใส่กล่องแล้วนะทุกคน ป่ะไปเบิ้ง เลย เดี๋ยวรอเขารอให้เสด็จก่อน
เดี๋ยวล้างมันแบบ
มา อันนี้ โอ้ ทำไมมืดจังเลย อันนี้สิบ่ได้ใส่แก๊สมันบ่
ตัวนี้ตัวตัวนี้บ่ได้ใส่แก๊สเนี่ยตัวนี้
แต่
ตัวนี้เอาแล้วบ่มง่ายๆดอก แต่ว่าเป็นแก๊สเหลือก็สิใส่
อ่ะ เอามานี่ เอาใส่ให้ดูหน่อย
จั่งซี้แหละก็วางซี้แหล้ว
ใส่ปลาขี้เหล็กเพื่อ
รองไว้ใบไม้มันก็ ก็สุกคือเก่าหั้นแหละ มันมีแก๊สในตัวใบไม้
เดี๋ยวใส่แก๊สน้ำบ่นี่
ใส่อยู่ ตัวนี้ก็สิใส่ นี่ละประมาณจั่งซี้ล่ะ
ใส่
อืมไม่ไม่ไม่
เนี่ยสองลูกนี่กินได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วแล้วก็
อืม
สามวันสักสามวันสองคืนสามวันสามคืนก็ได้ ก็จะประมาณนี้แหละ
เนี่ยทุกคนวิธีการบ่มแบบธรรมชาติ
เกษตร มุมไม่รอดปลูกคือเก่า
ศึกษาศึกษาจาก YouTube <laughs> พยาดอนแล้วเปิด YouTube เบิ่ง แล้วสิได้ผลบ่ อันนี้ธรรมชาติด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นใบขี้เหล็กแล้วก็มีมะม่วงข้างใน อัดใส่กล่องไว้ รอดูผลลัพธ์ต่อไป โอเคจ้า
จะงาม
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะกินได้ไหม